ที่หมู่บ้านอุรุเวลาเสนานิคมนั้น มีธิดาเศรษฐีชื่อสุชาดา ในวัยสาวเคยบนบานต่อรุกขเทวดา ที่สิงสถิตที่ต้นไทร ขอให้มีสามีที่มีทรัพย์สมบัติชาติตระกูลเท่าเทียมกัน และขอให้ได้บุตรคนแรกเป็นชาย เมื่อได้สมความปรารถนาแล้ว นางจึงได้เตรียมแก้บนด้วยการหุงข้าวมธุปายาส ด้วยน้ำนมโคถวายแก่รุกขเทวดา
แม่นางสุชาดา แม่นางสุชาดา
เกิดอะไรขึ้นเหรอปุณนาถึงได้วิ่งหน้าตาตื่นมาอย่างนี้น่ะ
สงสัยรุกขเทวดาจะมาเตรียมรับเครื่องบนบานของแม่นางอยู่ที่ต้นไทรตรงโน้นแน่แล้ว ข้าเห็นมากับตา พระองค์มีรัศมีออกมารอบตัวดูงดงามจริงๆ
พวกเจ้าเร่งมือเข้า ปุณนาเจ้ารีบไปนำถาดทองคำมาใส่ข้าวมธุปายาตเราจะได้รีบนำไปถวายท่านรุกขเทวดา ความปรารถนาที่บนบานไว้ได้รับผลสำเร็จแล้ว ข้าแต่ท่าน ข้าพเจ้าขอถวายข้าวมธุปายาตกับภาชนะทองที่รองใส่มานี้ ขอท่านจงรับไว้ด้วยเถิด
เราขออธิษฐานว่า ถ้าจะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ขอให้ถาดทองนี้ ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป แต่ถ้าไม่สำเร็จสมประสงค์ ก็ขอให้ถาดนี้ ลอยล่องไปตามกระแสน้ำเถิด
เพิ่งจะมีพระพุทธเจ้าสามพระองค์ ตรัสรู้ธรรมไปเมื่อไม่นาน นี่ก็กำลังจะมีพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเกิดขึ้นอีกพระองค์หนึ่งแล้วสินะ
เราเป็นพราหมณ์ชื่อว่าโสธิยะ เห็นท่านแล้วรู้สึกเลื่อมใสศรัทธา เราขอมอบหญ้าคา8 กำนี้ให้ท่าน ขอท่านจงรับไว้ด้วยเถิด
ตราบใดที่เรายังไม่ได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ถึงเลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที เราจะไม่ลุกไปจากบัลลังก์นี้